ผู้หญิงเฮานะจ๊ะพี่น้องเนาะ เรื่องของหน้าอกหน้าใจเนี่ย มันเป็นปัญหาใหญ่เลยเนาะจ๊ะพี่น้อง ใส่เสื้อผ้า มันก็บ่มีหน้าอก มันก็จั่งใดอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี่ก็ ทางเลือกกันหลายเนาะจ้ะพี่น้องจะบ่รู้สิเลือกทางใด แต่ก่อนสิเลือกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปรับชมคลิปนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฟังมาดามมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ เรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เสริมหน้าอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฟังให้จบเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็กลับไปคิด แล้วจั่งมาตัดสินใจเนาะจ้ะพี่น้อง ไปฟังกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มาพบมาพ้อกันกับ Madam Esan Pasaab Chanel แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาดามก็สิมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถึงเรื่องของผู้หญิงเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงอยากสวยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอาคันเว้าถึงเรื่อง ความสวยความงามมันก็ต้องคู่กับผู้หญิงอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นเรื่อง เสื้อผ้า หน้าผม หน้าตานี่ก็ต้องดูสะสวย อันอยากหน้าขาวหน้าใสอยากหน้าเนียนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผู้หญิงเฮามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่มีไผดอกมาดามว่า เอาส่วนหน่อยละเอาที่สิบ่อยากสนใจเรื่องของอันรูปลักษณ์ภายนอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บาดนี้มาดามสิมาเว้าถึงเรื่องอัน ซุมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องมันก็มี ไอ้ สินค้าหลากหลายประเภทหลายช่องทางในการที่เฮาสิสามารถซื้อมาใช้นะจ๊ะพี่น้องเนาะแฮ่งซุมื้อนี้เขาแฮ่งขายของทางเฟซทาง อันโทรทัศน์ ทางสื่อต่างๆนะจ๊ะพี่น้องทางสื่อโซเชียลหยังเขาน่ะนะจ๊ะพี่น้องเนาะเว้าผิดเว้าถูกก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ อัน เฮาก็สามารถเลือกซื้อได้ตามความสะดวกความสบายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแม้กระทั่งว่าซุมื้อนี้มีฮอดประเภทแบบว่าจ่ายเงินปลายทางแม่นบ่พี่น้อง ยังบ่ต้องโอนยังบ่ต้องจ่ายให้ได้รับของก่อนแล้วเฮาก็จั่งมาจ่ายนะจ๊ะพี่น้องเนาะมันก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายทันสมัยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มาที่นี่ คือจังคือมาดามนี่ ก็เป็นอีกคนหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องก็มักสั่งของเลยจ้ะพี่น้องมักสั่งของทาง อินเทอร์เน็ตมักสั่งของทางเพจต่างๆเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติมันสะดวกมันสบายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาสามารถรูดปืดรูดปืดเลื่อนเบิ่งเลื่อนเบิ่งนี่ เบิ่งนำรีวิวที่เขาเฮ็ดมานำไอ้ เพจนำวิดีโอที่เขาลงมาโฆษณาให้เฮาชวนเฮาเชื่อน่ะเนาะพี่น้องเนาะ บาดทีนี้ อิหยังว่าผู้ใดว่าดี บ่ว่าสิเป็นคนรอบข้างใช้แหน่ ก็เชื่อ ก็ซื้อมาลองใช้ จากโฆษณาแหน่ เห็นมันคือเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอาคนงามมาโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เชื่อนะบัดทีนี้ โดยเฉพาะตัวของมาดามเองนี่แฮ่งเป็นคนที่แบบว่าเชื่อคนง่ายจ้ะพี่น้อง บาดทีนี้ก็ซื้อมาใช้นะจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพวกครีมต่างๆ เสื้อผ้าก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เห็นมันงาม บัดซื้อมาแล้วแม่นหยังพี่น้อง มันบ่คือที่เขาอันรูป คือวิดีโอที่เขาโฆษณาขายจ้ะพี่น้อง เนื้อผ้าก็คนละอย่างกัน คันเฮาสั่งเสื้อผ้า ซื้อมาแล้วก็ใส่บ่ได้ คับแหน่ หลวมแหน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แม้กระทั่งรองเท้าอีหยังพวกหมู่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซื้อมาก็ใหญ่กว่าเท้าเฮา บางเทื่อก็น้อยกว่าเท้าเฮา ซื้อมาแล้วก็คับเนาะจ้ะพี่น้อง คือจั่งอันพวกอันดินสอเขียนคิ้ว อันนี้ก็คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซื้อมาแล้วเห็นในโฆษณา มันคือเขียนงามแท้ มันคือติดทนแท้ มันคือกันน้ำแท้ บัดซื้อมาแล้วจักแม่นหยังเนาะจ้ะพี่น้อง เหื่อออกนี่ย้อยซะซะซะ ว่าแม่นนั่นอิหยังย้อยลงนำมันหมู่นี้เนาะจ้ะพี่น้อง มันละบ่คือเขาโฆษณาจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็มาคือพวกขนตอกขนตาปลอมซื้อมาติด หรือเจ้าของติดบ่เป็นบุ ติดก็บ่อยู่ดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วก็ยังอยากหัวเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้อง ลิปสติกแหน่ ซื้อมาในเขาโฆษณาขายเนี่ย โอ้ย ติดทน ติดนาน กินหยังก็บ่เลอะบ่หยัง สีงามคัก ก็สั่งมาทาเลยพี่น้องเอ้ย สั่งมาทาแล้วแม่นหยังบาดทีนี้ โอ้ย พันละกินอีหยังเลย เม้มปานก็ติดขึ้นเทิงขี้ซบเทิงพุ้นนะจ้ะพี่น้อง พันละกินหยังก็ติดเข้าไปนำแข้ว เข้าไปนำฟันเฮานี่เนาะจ้ะพี่น้อง จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง มันละเฮ็ดให้เฮาเสียความรู้สึกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คือจั่งครีมคือกัน หน้าขาวหน้าใส อันไผมีฝ้า รับรองว่าขาวเนียน รูขุมขนกระชับ หน้าขาวคือจั่งเกาหลี คือจั่งอันญี่ปุ่น ก็เว้าไปแหล้วพี่น้อง โฆษณาให้เฮาเชื่อเนาะ คนในแฮ่งอยากงามอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เห็นเขางามก็อยากงามคือเขา มันก็เป็นธรรมดาของผู้หญิงเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดว่าดีจั่งซั้นจั่งซี้ก็ซื้อมาใช้ซั้นแหล้ว บาดทีนี้ มันเป็นจั่งใดบาดทีนี้พี่น้อง เห็นบ่หน้ามาดามคือซุมื้อนี่เห็นบ่นี่ เป็นฝ้านี่ เห็นบ่นี่ เป็นฮอยสิวนี่ ฮอยแผลเป็นเนี่ย นี่แหละจ้ะพี่น้อง เทิงอันสิวอุดตันนำเนี่ย เห็นบ่เนี่ย นำขอบปากขอบอิหยังเนี่ย หน้าผากก็มีสิวอุดตันค่ะ แต่ว่าเบิ่งในกล้องนี่มัน แอปมันอาจสิซอยเนาะจ้ะพี่น้อง มันอาจสิบ่เห็นชัดเจน แต่ว่ามันมาเห็นหน้ามาดามสดๆนี่ก็ว่ามันคักกว่าอันผีหลอกพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง จั่งว่ามาดามบ่ได้เชื่อเลยจ้ะพี่น้อง มันผู้ใดอันโพสต์รูปลงในอันเฟซบุ๊ก โพสต์ลงในสื่อต่างๆนะ อันงามหลาย หน้าเนียนอ่องตองใสปิ๊งคักกว่าเกาหลีพู้นนะพี่น้อง แต่ความจริงแล้วมันบ่แม่นดอกจ้ะพี่น้อง ก็จั่งคือมาดามนี่แหละ อีครีมอีหยังเขาว่าดี ซื้อก็ซื้อมาใช้นะจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้เป็นคือเขาโฆษณาให้เฮาเบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง ซื้อมาแล้วก็สิวขึ้น สิวอุดตัน เห็นบ่นี่ ไปกดมันก็เป็นฮอยแผลเป็นนี่ เห็นบ่นี่ เทิงฝ้านี่ เห็นบ่นี่ ฝ้าเพิ่นว่าสิจางภายในจักมื้อจักมื้อ เพิ่นก็โฆษณาว่าไปแหละ ไอ้เฮาเห็นเฮาก็อยากเซาเนาะ เฮาอยากฝ้าหายเนาะ เฮาก็อยากหน้าเกลี้ยงหน้าเก๋าเนาะ ก็ซื้อมาใช้ คักกว่าเก่าอีกจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้ซ่อยอิหยังเลย เอาไปเอามาก็คือเสียเงินถิ่มซื่อๆแล้วจ้ะพี่น้อง หลายๆคน ผู้หญิงหลายๆคนก็คือสิ อาจสิเป็นคือมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็โดยความว่าอยากหน้าขาวหน้าใส อยากเป็นฝ้าก็อยากหายเนาะ จะเป็นสิวก็อยากหาย ก็อยากหน้าเกลี้ยงหน้าใสคือคนอื่นเขา มันก็เป็นธรรมดาเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้มาเว้าถึงเรื่องผู้หญิง ผู้หญิงเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันเว้าถึงเรื่องผู้หญิงนี่ คันสิเบิ่งบ่อนใดจั่งสิเบิ่งออกว่าเป็นผู้หญิงเนาะจ้ะพี่น้อง คือจั่งมาดามนี่ ผู้ลางคนก็สิว่าเบิ่งจากลักษณะของก้นเนาะจ้ะพี่น้อง ก้นงอน ก้นกลม ก้นงาม เด้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บาดเบิ่งทางหลังก็ มันก็คืออยู่ มันก็คือผู้หญิงอยู่ บัดมาเบิ่งทางหน้า มันทางหน้ากับทางหลังมันอันใด มันอันใดกันแน่ เพราะว่า เอ้า สรุปก็คือเรื่องของหน้าอกเนาะจ้ะพี่น้อง เรื่องของหน้าอกหน้าใจของผู้หญิงเฮานี่มันเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่เลยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย สำหรับมาดามเองนี่ก็คือว่าเกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็มันบ่มีมาเลยเนาะจ้ะพี่น้อง หน้าอกนี่ มันสิเป็นนำกรรมพันธุ์ก็อาจสิแม่นเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ของมาดามนี่มัน เพิ่นบ่มีนม ภาษาบ้านเฮาคือว่าบ่มีนมเนาะจ้ะพี่น้อง เกิดมามันก็เลยติดเชื้อมาจากแม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันเป็นเชื้อทางกรรมพันธุ์ก็คือบ่มีนมบ่มีหน้าอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใส่หยัง ก็ต้องได้ใช้ตัวช่วยเนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อมาเสื้อชั้นในอันฟองน้ำหลายๆนะ ซื้อมาดันขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้นส่ำใดมันก็บ่ขึ้นดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย ต่อให้ดันส่ำใดมันก็บ่ขึ้นนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีอยู่แล้วนะจ้ะพี่น้อง ดันขึ้นหลายจนว่าจองอันไหล่จองบ่าจนเจ็บปึ๊ดเนาะจ้ะพี่น้อง โดยความว่าอยากใส่ชุดก็อยากงาม ก็บางเทื่อก็อยากแอบเซ็กซี่ อยากแอบเซ็กซี่ คือไทบ้านไทเมืองเขา อยากโชว์นิดๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยากโชว์เนินนม มันก็บ่ได้มีให้โชว์ดอกจ้ะพี่น้อง บาดทีนี้เว้าถึงซุมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องนะ เขาก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องของศัลยกรรม การเสริมหน้าอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เรื่องของพวกครีมต่างๆ ครีมนวด ครีมทา ยากิน เสริมหน้าอกอิหยังเพิ่นก็เว้าไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โฆษณาอีกแล้ว มีเบิดพี่น้องเอ้ย สิเว้าก็เว้ามาเถอะพี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวลนี่มาดามลองมาเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นครีมนวดหน้าอกบ่ ครีมทาบ่ ยากินบ่ พวกอาหารเสริมบ่ ลองมาเบิดจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใด ถือว่าเบิดเงินไปหลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง นำเรื่องของไอ้หน้าอกหน้าใจนี่จ้ะพี่น้อง มาดามก็เลยอยากมาเล่ามาแชร์สู่พี่สู่น้องฟัง มาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าผู้ใดที่ว่าหน้าอกน้อยหรือว่าบ่มีหน้าอกเลยนะจ๊ะพี่น้อง คือจั่งมาดามเนี่ย ใส่คัพหยัง ใส่คัพ A 32 ก็ยังบ่มีเนาะจ้ะพี่น้อง จักสิว่าคัพหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ติดลบ A ลบลบ A เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขนาดหน้าอกค่ะ บาดทีนี้ก็ซื้อมาทา ตอนแรกนะซื้อมาทา เพิ่นก็ว่าบ่ต้องไปศัลยกรรม สามารถเพิ่มขนาดได้เท่านั้นเท่านี้ จากคัพ A กลายเป็นคัพ C จากคัพ B กลายเป็นคัพ D ก็ว่าไป แต่ทางนี้ก็เชื่อแหละ ก็สั่งมาลองแล้วบาดทีนี้พี่น้องเอ้ย เบิดเงินไปซื่อๆจ้ะพี่น้อง บ่มีอิหยัง บ่เห็นความแตกต่างอิหยังทางใดใดๆทั้งสิ้น แม้กระทั่งว่าเพิ่นน่ะรับประกันเด้อจ้ะพี่น้อง รับประกันว่ายินดีคืนเงินถ้าไม่เห็นผลพะนะ เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง มาดามก็แฮ่งมีความมั่นใจคักแหล้ว บาดนี้ในเมื่อว่าเขากล้าการันตี กล้ารับประกันขนาดนี้นะจ๊ะพี่น้อง ก็เลยเกิดความเชื่อใจนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ว่าถ้าเฮาใส่แล้วเฮาบ่เห็นผล หน้าอกเฮามันบ่ใหญ่ขึ้นนี่ เฮาจะต้องได้เงินคืนแน่ๆนะจ๊ะพี่น้อง มาดามก็เลยเชื่อเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยสั่งมาลอง บาดทีนี้ พอสั่งมาลองแล้วบาดทีนี้ ทาแล้วนวดก็แล้ว กินก็แล้วนะจ๊ะพี่น้อง มันบ่ได้มีอีหยังดีขึ้นเลย บ่ได้มีขนาดอีหยังเพิ่มขึ้นเลย ปานนั้นเพิ่นว่า คุณลูกค้าสามารถเลือกไซส์ได้นะคะ ว่าจะเอาไซส์ไหน จะเอาไซส์ 3 2 3 4 3 อะหยังก็เว้าไปละพี่น้อง เอาตามขนาดสามารถเลือกไซส์เอาตามที่เฮาต้องการเนาะ ไปมาดามก็หูตึง หูผึ่งตาตีอะไรบัดนี้พี่น้อง ป๊าด ทำไมมันคือสิมาคักแท้ว่าสิล่ะ คือสิสามารถเลือกไซส์ได้บ่ มันคือคักแท้วะ สามารถเลือกไซส์ได้ที่ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ สมมุติว่ากินไปสองกล่อง ก็สามารถจาก 32 ก็กลายเป็น 34 35 จาก หรือลูกค้าจะเลือกห้ากล่อง เป็นพวกยานะจ๊ะพี่น้อง อาหารเสริม เพิ่มหน้าอก แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพวกภายในของผู้หญิงเฮา ผิวพรรณ เรื่องมดลูก เรื่องสิวเป็นอันหนา เป็นสิวอันเป็นฝ้าหยังก็ว่าไปเนาะ เขาโฆษณาชวนให้เฮาเชื่อเนาะจ๊ะพี่น้อง มาดามก็สั่งแล้วบาดทีนี้ เอาจัก 38 ไป อยากได้หน้าอกจัก 38 มันคือสิพอดี กำลังเซ็กซี่ กำลังพอดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยแนะนำมาว่าให้เอาโปรโมชั่นห้ากล่อง ก็สั่งมากิน ถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน เป็นจั่งใดบาดทีนี้ กินเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เบิดแล้วห้ากล่องค่ะ บ่ได้เห็นเป็นมีอิหยังเกิดขึ้นเลย ปานนั้นเพิ่นบอกว่า คุณลูกค้าต้องดื่มนมถั่วเหลือง หรือว่าจะเป็นดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ดื่มควบคู่กันกับอาหารเสริม วันละเม็ด ตอนท้องว่าง จะกินก่อนนอนหรือกินตื่นนอนมาค่อยกินก็ได้ กินควบคู่กับน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองหรือน้ำมะพร้าวก็ได้ ทางนี้มาดามก็จัดแล้ว บัดนี้มึงแนะนำหยังมา มาดามก็จัด มันสิเป็นจั่งใดวะ แล้วก็คุณลูกค้าต้องนวดด้วยนะคะ นวดวันละครั้งสองครั้งหรือมากกว่านั้นตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เพื่อจะได้ช่วยให้หน้าอกกระชับ ไม่หย่อนไม่คล้อย จะได้เป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่ง เพราะว่ากระจัดไปแล้วบาดทีนี้พี่น้อง มิดจันลันจ้ะพี่น้อง บ่มีอีหยังเกิดขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง เสียเงินถิ่มซื่อๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลที่มาดามคิดประมาณการเนาะจ้ะพี่น้อง จากที่มาดามซื้อผลิตภัณฑ์พวกนี้มากินเนี่ย บ่ว่าสิเป็นทา ยานวด ยากิน พู้นล่ะจ้ะพี่น้อง เกือบไปหลักครึ่งแสนพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง อันซื้อมากินน่ะเนี่ย โอ้ย คันแม่นมาดามเอาเงินนั้นที่มาดามซื้ออันพวกนี้มาเนี่ยไปเสริมนมเนี่ย มันได้แล้วเนี่ยจ้ะพี่น้อง ได้แล้วเนี่ย บ่ต้องไปซื้อพวกนี้ ก็ย้อนว่าความ สิว่าความโง่ก็ยอมรับเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ความโง่ของมาดามเองนี่แหละจ้ะพี่น้อง เชื่อคนง่าย นี่แหละจ้ะพี่น้อง มาดามก็เลยอยากมาเล่า มาแชร์สู่ผู้หญิงเฮาฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเนาะจ้ะพี่น้อง มันเป็นโฆษณาชวนเชื่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เขาก็เว้าไปต่างๆ นานาล่ะจ้ะพี่น้อง เขาอยากให้เฮาซื้อของเขา ทำเป็นว่ามาการันตีว่ามารับประกันคืนเงิน บัดทีนี้พอบ่เห็นผลล่ะ เฮาทักไปก็มิดจ้ะพี่น้อง เงียบเลย บ่มีข้อความใดๆ ตอบกลับมาเลยว่า กินแล้วไม่เห็นผลอย่างเงี้ย พี่จะได้รับเงินคืนไหม มิดจันลั่นจ้ะพี่น้อง บ่มี ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกค่ะ แต่ว่ามาดามก็คิดไว้ในใจอยู่แล้วล่ะจ้ะพี่น้องว่า คือมาดามเป็นคนอยากลองนะจ้ะพี่น้อง อยากลอง อยากรู้ แต่ในใจก็คิดอยู่แล้วว่ามันคงสิบ่เห็นผลดอกจ้ะพี่น้อง แล้วก็คือสิบ่ได้เงินคืนดอก แต่ก็อยากฮู้ซื่อๆ แต่ว่าไอ้คนขายนะงามงามเลยพี่น้อง มาดามก็ถามเพิ่นเด้ ถามนางได้ว่า ไม่ใช่ว่าไปทำศัลยกรรมหน้าอกมา ไปเสริมหน้าอกมาแล้วมาโฆษณาขายของนะ มาดามก็ถามตรงๆ เนาะ มาดามเป็นคนตรงๆ เนาะ เพิ่นก็ว่าไม่ค่ะลูกค้า เพิ่นก็ว่าซี้แหละ เพิ่นก็ส่งรูป before after ก่อนกับหลังกินมาให้เบิ่งนะ เพิ่นหาว่าหามาดามหาเป็นคนฮอร์โมนแบบว่า ฮอร์โมนบ่ปกติคือผู้หญิงทั่วไป ก็ต้องกินหลายๆ กว่าคนอื่นเขา เพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะปกติมาดามเนี่ยเป็นเมนส์นี่ มาดามสิเป็นตอนอายุประมาณ ม.4 นั่นจ้ะพี่น้อง 16 17 ปีเนาะ มาดามสิเป็นช่วงนั้น เทื่อผู้ลางคนผู้หญิงฮอร์โมนหลาย เขาเจ้าก็สิเป็นตั้งแต่ ป.6 เนาะ แต่ว่ามาดามเป็นตอน ม.4 มันก็เลยอาจ แต่มาดามก็ มันก็อาจสิมีส่วนเกี่ยวอยู่ละมั้ง แต่มาดามก็บ่มั่นใจดอก แต่มาดามคือว่ากินแล้วใส่ ผู้ใดสิว่าเห็นผลหรือผู้ใดสิว่าดี มาดามก็ลองมาเบิดแล้ว สรุปก็คือเสียเงินถิ่มซื่อๆ นั่นจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้มีความแตกต่าง บ่ได้มีอิหยังเกิดขึ้นเลย ก็ยังเหี่ยวยังน้อยคือเก่าล่ะ ยังเป็นไข่ดาวคือเก่าล่ะ เป็นบักยมคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ฮู้จักจั่งซี้เนาะ โอ้ย เก็บเงินอันนี้นะไปเฮ็ดศัลยกรรมหน้าอกนะคะแล้วเนาะ ตื่นหลับตาตื่นนอนขึ้นมาก็เห็นมีนมแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะพี่น้อง มาดามจึงอยากมาเว้ามาแชร์สู่กันฟังนะจ๊ะ ผู้หญิงเฮา คันมันดีจริง คันมันเห็นผลอีหลีนะจ๊ะพี่น้อง มันคือสิบ่มีคลินิกศัลยกรรมหน้าอก อันเกลื่อนกลาดดาดดาไปในโลกอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เขาก็คงสิบ่ไปเฮ็ดศัลยกรรม ไปเสียเงินหลายๆ ที่มาซื้อพวกอันอาหารเสริม อันพวกยาทาพวกนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันบ่มีไผดอกจ้ะพี่น้องที่จะอยากเสียเงินหลายๆ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง คันมันดี คันมันมีอีหลี คันมันเห็นผลอีหลีเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้อง เฮาต้อง นี่มาดามเนี่ยเสียรู้มาแล้ว เสียรู้มาหลายรอบต่อหลายรอบแล้วนะจ้ะพี่น้องเนาะ คือเสียโง่เนี่ย มาหลายรอบแล้ว ก็อยากมาบอกพี่บอกน้องนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ว่าอย่าไปหลงเชื่อ ถ้าสมมุติว่า มันบ่มีอีหลีหน้าอกนี่ มันจำเป็นต้องเฮ็ดเนี่ย หรือว่าบ่จำเป็นก็ซ่าง แต่ว่าเฮามีเงินในกระเป๋าเฮานี่ เฮามีเงินในกระเป๋าเฮานี่ มาดามแนะนำว่าไปเฮ็ดเลยจ้ะพี่น้อง ไปเฮ็ดอยู่คลินิกศัลยกรรมความงามเลย ไปเสริมมาเลย อันนั้นคือว่าบ่ต้องมาคิดหวังหยังหลาย คือว่าตื่นมานี่คือมีนมแน่นอนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แถมเฮา แต่ว่าเว้าถึงเรื่องอันหลังการเฮ็ดศัลยกรรมเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าไผสิอันได้รับผลข้างเคียงหรืออันหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเว้าถึงเรื่องว่าอัน ให้ระวังไปซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พวกยาทายานวดอิหยังต่างๆนะ มาดามขอแนะนำว่าอย่าไปซื้อ อย่าไปลองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะตัวของมาดามเองนี่ลองมาเบิดซุอย่างแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เสียเงินถิ่มซื่อๆจ้ะพี่น้อง หรือผู้ใดบ่เชื่อมาดามก็แล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากลอง อยากลองอยากรู้ก็ลองได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนหลายเนาะจ้ะพี่น้อง มันบ่แม่นดอกจ้ะพี่น้อง มันบ่เห็นผลดอกจ้ะพี่น้อง ถ้าอยากได้หน้าอกใหญ่ๆ งามๆ ไปเฮ็ดเอาเลยจ้ะพี่น้อง เข้าโรงพยาบาลเสริมความงาม คลินิกเสริมความงามเนาะจ้ะพี่น้อง ออกมาบลึมบึม โอ้ นี่ละบักแตงโม โอ้ นี่ละบักส้มโอ โอ้ นี่มันบักพร้าวน้ำหอม ของแท้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เห็นผลทันตาเลยจ้ะพี่น้อง นอนหลับตื่นขึ้นมา โอ้ พระเจ้าจอร์จเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นั่นแหละจ้ะพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้มาดามกะใช้เวลามาหลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับผู้หญิงเฮาหลายๆคนที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใช้สติ อย่าให้เสียโง่คือมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใช้สติพิจารณาดีๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าถ้ามันดี มันเห็นผลอีหลี ไผสิอยากไปเสียเงินเฮ็ดศัลยกรรม เสียเงินแพงๆเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะพี่น้อง หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีจ้า